นี่นิวคือตอนเนี้ยกลิ่นมันมาจากไหนไม่รู้แล้วผู้คนก็มากมาย มันต้องมีอาหารที่อร่อยอร่อยอยู่ในย่านนี้แน่นอน
เธอได้กลิ่นแบบ เหมือนไส้กรอกอีสานหรืออะไรไหม
กินอันเนี้ยได้กลิ่นมาตั้งนานแล้วเซี่ยงไฮ้เราต้องกินหม่าล่านี่มาถึงยังไม่ได้กินหม่าล่าที่เป็นแบบไอ้ผงๆเลย
เอออ่ะไปตามล่าหา
หม่าเล่อ
หมาล่ามา และนี่ก็คือ หมาล่าที่เราตามหานะคะนี่เป็น
หม่าล่า
หมู
ใช่เป็นหมูแดดเดียวเอ้ยเป็นหมูแดดเดียวปะไม่รู้ว่าแต่เป็นหมู
คล้ายๆคล้าย
เล็กๆแล้วก็ใส่ในไม้แบบเยอะๆเป็นมัด
ๆแต่หมูเขานิ่มมาก
หรอแต่สิ่งที่จะกินก็คือนี่จ้า ปลาหมึกล่า
อร่อยมาก หมูดีมาก ฮัลโหลฮะ
หมูกรอบ ปลาหมึกกรอบมาก
อร่อยอ่ะถ้าใครอยากจะมาทานสตรีทฟู้ดแบบ original จีนแท้ๆนะคะขอเชิญได้ที่ตลาด100 ปีเฉินหวังเมี่ยวนะคะ
ฉันหวังเหนียว